ถ้าถ้าผมได้เป็นนะจะมันเลย ขอเหอะขอได้เป็นไอเชี่ยได้เป็นว่ะ มันเลยอย่างนี้ฮะ
Make them remember, Jason. Make them suffer.
มามามาไปไหน ไปไหนไปไหนจ้าแม่คุณ อืมตีตี เฮ้ยสัตว์ เฮ้ยตี มา บอกเอ้ยมา เอาปะล่ะ ไม่ล็อกประตูเพื่อน อ้าวไม่ล็อกประตู มานี่มาเอาท่าไหนดีท่าหนึ่งแล้วกันนะครับท่าใหม่ ท่าใหม่ล่าสุดเลย ท่าหนึ่งกดดิเอ้าไอสัตว์
They want to take you from me, Jason.
มันไม่ไปอ่ะเพื่อน
Don't let them.
อ้าว มันอยากจะมีเหลือง no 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 โอ้โห เลี้ยงดูไหม ท่าอะไรดีท่า ท่าสอง ท่านี้ท่าอะไรวะ ลืมดูเลยโอ้ค่าปีกหัวใช่เหรอ เอ้ากากจังวะ เปลี่ยนท่า
That's my boy. Hunt them down and make them pay.
ขอดู พละ ขอดูเลขหนึ่งก่อนนะฮะเราไปดูอีกรถคันหนึ่งเว้ย ว้าว เจอแล้วเว้ย ล็อกตัวเลย จะไปไหนไม่หนุ่ม ทุกคน จะไปไหนล่ะหือ จะไปไหน มึงพลาดแล้ว ตายอยู่ในบ้านนั้นแหละ เอาอย่างนี้นี่สวยดิ เอาท่าอะไรดีท่า ท่าสี่ ท่าสี่ท่าสี่ พวกหัวหลุดไป กระจอกสิ้นดี น้องสาวน้อย
That's my boy.
ไปละ เคยดู นี่ป่ะเคยแบบเคยเจอผีวาร์ปป่ะ
Hunt them down and make them pay.
ไอ้หนุ่มมึงเคยเจอผีวาร์ปไหมกูไปละ มึงเคยผีวาร์ปเข้าประตูป่ะวะ อ่าเฮีย เรียบร้อย ทุบหน้าเขาให้ ไม่เหลือ
They deserve to die, Jason.
ฮ่า ไม่เหลือจ้าบอก เลย
Make them suffer.
แถวนี้ใครคุม อืมไปไหนดีวะตรงเนี้ยมันมีคนอยู่ มันมีไหม ไม่มีเหรอ โฮโฮโฮ นี่ไงทุบประตูทุบทุบทุบไป <coughs> สักครู่นะครับ ผมว่าลองเปลี่ยนมุมดูเราลองมาดูตามแคมป์ดิ อ้าวอย่างนี้ก็ซวยสิ อ้าวอย่างนี้ซวยแล้วมึง ซวยแล้วมึง ซวยแล้วมึง ดักหน้าแม่งเลย อ้าวรู้ดีรู้ดีสัตว์เอาเรื่องว่ะผี มึงก็ตีนผีได้อย่างนี้นี่ เอาเลยวิ่งเลยวิ่งวิ่งให้ตีนแตกเลย เจอกันพ่อหนุ่ม รู้จักเปล่าโปมองอ่ะเขาจะไป <laughs> ต่อให้วิ่งเลยเอาเดี๋ยว หาวิ่งไปวิ่งไป หาวิ่งวิ่งวิ่งให้เหนื่อยนะ จ้าเอ๋พ่อคุณวิ่งดิ เออวิ่งไปวิ่งให้เหนื่อยเล่นเล่นเล่นกับมันกัน เดี๋ยวตีเล่นสักทีนึงนะ เฮ้ยมันจะเข้า
Help me, guys.
no no
Don't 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 sing the song. Don't sing the song.
อะไรดีอะไรดีเลขหนึ่งแล้วกันนะครับ
Fuck you.
ว้าว
Get up, Jason.
ไอ้ สัตว์เอาเรื่อง
Find them. Kill them.
อันตีนผมอะ มึงกวนตีนเหรอมึงร้องเพลงเหรอมึงตอตอตอเหรอใครบอกใครตอเฮ้ย อะไร ฮะ
Oh my god, oh my god. I have another knife.
อุ้ยไอ้เหี้ย
Jason, my
fuck
do you know what you're doing?
ไอ้เหี้ยไอ้ หน้าหี
No matter what they do to you, you cannot die.
ไอ้สัตว์ มีการร้องเพลงกวนตีนกูอีก
You can never die.
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ ไอ้สัตว์กวนตีนนี่หมายไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว กูว้าไปหาแม่งเลยเหี้ยมึงเจอกู ห่างเคยกวนมึงกวนตีนผีเหรอโอ้โหมึงกวนตีนได้โล่จริงพวกเนี้ย เดี๋ยวเด้เดี๋ยวเด้เว้ย กูว้าดักหน้าแม่งเลย ว่าว่าตัวหน้านู่นน่ะเหี้ย
Oh my god.
ผมจะไปเอาตัวหลังก่อนเว้ย อุ้ยเชี่ย ไอ สัตว์
You from me, Jason. Don't let them.
เดี๋ยว เจอเดี๋ยวเจอไอสัตว์เดี๋ยวเจอ มึงกวนตีนเหรอ มึงบังอาจเยี่ยงนักมึงรู้ไหมว่า โอ้โห มึงรู้มึงรู้ใจไอ้ทำ Thailand number one ฮะ ใครสั่งใครสอน ใครสั่งใครสอน ใครสั่งใครสอนใครสั่งใครสอนใครสั่งใครสอนเดี๋ยวพ่อตีตูดเลยลูก อ่ามีการฉีดยากวนตีนอีกเดี๋ยว มีใครอยู่แถวไกลไหมโอเค เราจะทำลายนะประตูหน้าต่างกัน โอเคเดี๋ยวเจอกัน มันทำลายหน้าต่างไม่แตกเลยขี้เกียจตีอ่ะ ไปทำอะไรประตูแม่ง ไอ้สัตว์ก้อนตีนนี่หายเลย มาทุบทิ้งให้หมดพัว พัว เออมันอยู่ในบ้านแหละผมจะ ฮ่าอยู่ในบ้านเจ้าเอ๋ โอ้โหโห จะไปไหนจ๊ะ อ้าวสวยแล้วอีดอก สวยแล้วมึงอ้าวอย่างนี้โดดออกฮึบโอ้โหแจ่มเลย คือโดดไปอ่ะ มันก็มีเอ้ยผมลืมไปหน้าต่างมันไม่ได้ตีแตกด้วยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมมึงรู้ไหมว่ากูเป็น เออรู้จักกูร้อยมามึงสู้เหรอ นี่ไงจะหัดสู้ผู้ใหญ่ ยังไงยังไง รู้ท่านี้ไหมลูก หัว ไส้ทะลัก นี่ไงรู้จักน้อยนะฮะ
That's my boy.
ทีหลังอย่ามาแต่ทำซ่าสามสองหนึ่งเข้าใจ
Hunt them down and make them pay.
ไหม เห็นตัวหนึ่งวิ่งไปนู่นเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มึงเคยรู้จักดักดักแมปปะเพื่อน เนี่ยมึงเคยเจอว่าดักแมปฮะ อ่ะตัดไอสัตว์โอ้ยติด โอ้โหมีการโยงการย่อไอ้เหี้ย จะสู้เหรอ เอ้าอะไรอ่ะบีบหัวเลยเลขสามเนี่ย กดตีเด้อใครสั่งให้สอนอืม ชักไปดิ ไอ้สัตว์ผมหน้าขำกูดีนัก
That's my Jason. That's my special, special boy.
ตลกเหรอ ฮึบ มามีดมา เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ เดี๋ยว ดักแมปอีก ผมว่าน่าอยู่แถวนี้ ไม่มีเว้ย เดี๋ยวกี่คนปะเดี๋ยวคนเดียว เอาคนอื่นออกมาหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยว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 เจอเดี๋ยวเจอกัน ไอ้เหี้ยหาไม่เจอ ไอ้สัตว์เนี่ยมันเนียนยังวะ หายเลยหาไม่เจอครับ ไอ้เหี้ย ทำไงวะถึงจะเจอ เดี๋ยวงั้นลองลองลองตามแมปไปเรื่อย ลองไปเอ่อ ตรงนี้มาตรงนี้มาแล้ว ลองไปตรงกลางแคมป์ไฟตรงข้างบนเนี่ย เฮ้ยในบ้านนี้เลย แน่นอน เรียบร้อยได้นอน หรือเปล่าทำไมบ้านแดงอ่ะ เอาไอ้เหี้ยดีไง เอา ใจเอ๋แม่คุณจะไปไหนจ๊ะ เอาไอสัตว์ก็ตีนอีก ไอ้เหี้ย เป็นตะตูยัดหน้ากูไอสัตว์เอ้ย มันไส้ว่ะ เปิดโปรมองแม่ง เปิดโปรมองเปิดโปรวิ่งก่อน อ้าวอย่างนี้ก็หืมหมดไส้หมดไส้ ผมบอกเลยว่าผมจะฆ่าไอ้เหี้ยที่แบบทารุณสัตว์ แค่นี้ เอาเลย ไอสัตว์ติดตันว่ะเอาเรื่องว่ะ
Take you from me, Jason. Don't let them.
ไอสัตว์ปิดประตูใส่กูอีกไอ้เหี้ย คุยเดี๋ยวแม่งไอ้เหี้ยหน้าหีเดี๋ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์กูขึ้นแล้วนะกูขึ้นแล้วนะ อ่ามึงล็อกไว้เลยนั่นแหละดี ไอ้เหี้ย ว่าจะวางแถบดีป่ะ เอาไอสัตว์โดน แถบอีก
Get up, Jason.
What the fuck
Find them.
เฮ้ยติดมึงตายเหี้ยอย่าง งี้
Kill them.
เอาสัตว์มึงทารุณเลยแล้วกันนะครับเอาเป็นเอาไอ้เหี้ย
Get up, Jason.
What เฮ้ย
Find them.
ไอ้เหี้ยนี่ เป้ขวดร้อนเลยสัตว์
Kill them.
อืมเอาท่าไหนดีฮะ จกไส้แม่งเลยก็หา คนตีน พวก ไอ้เหี้ยดูรูไหม ทิ้งไปจบ
They deserve to die, Jason.
ฮู้
Make them suffer.